สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ เรามา อ่า อบรมค่ายเด็กดิจิทัลกันนะครับ มา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ แล้วคนนี้เพื่อนผมเองครับ เอาละฐานแรกผมได้ทำการ เรียนเรื่องการถ่ายภาพมานะ เนี่ย อาจารย์ก็สอนอย่างนี้เลยครับ ส่วนฐานนี้นะครับก็จะสอนในการต่อสายแลนอินเทอร์เน็ต และก็การบล็อกเว็บไซต์ต่างๆครับผม มาครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฐาน วี อาร์ นะครับผม เป็นฐานที่เหมือนได้เล่นโลกเสมือนจริงนะครับผม ได้ทั้งความสนุกและความรู้ไปนะครับ ดูดิ โอ้โห เพื่อนผมเล่นเกมซอมบี้ โคตรมันอะ ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ ที่ผมได้มาจากการเล่น วี อาร์ นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ